สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ 619 by น้าติงนะวันนี้
บายนะติง
topic ของเราเนี่ยก็เอาตรงๆเลยนะฮะเห็นคอมเมนต์มาก็เยอะแต่ว่า ยังไม่ค่อยได้ตอบเป็นเรื่องเป็นราวบางคนได้ตอบบ้างบางคนแอดมินมาตอบให้อะไรอย่างนี้ผมก็เลยคิดว่าทำเหมือนช่วงน้าติง hardcore เดิมเลยแต่เปลี่ยนเป็นยุคใหม่ เป็นการเอาคอมเมนต์มาตอบในนี้แทน
จัดไป
คอมเมนต์แรกก่อนเลยจากคุณอนุรุตสงงามคำถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผม คิดถึงสมัยนั้นหุ้นกับเพื่อน4คนคนละ5 บาทไปเช่าวิดีโอมวยปล้ำน้าติงภาคที่ร้านแมงป่อง
โอ้ไปแมงป่องนะทันสมัยนะ
ยุคนั้นนะแมงป่องนี่
แมงป่องนี่ร้านวิดีโอดีที่สุดดีที่สุด
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง นะเป็นอะไรที่โคตรตื่นเต้นสุดๆสมัยนั้นเนี่ยไม่ใช่ทุกบ้านจะมีวิดีโอนะครับบ้านใครแม่งโคตรรวย ก็จะมีวิดีโอดู
เครื่องเล่น
เรามีแต่ม้วนวิดีโอไม่มีเครื่อง ส่วนเครื่องอาศัยบ้านอื่นเอา <laughs> ความทรงจำในวัยเด็กมีแต่เรื่องคลาสสิกคิดเห็นยังไงฮะกับคอมเมนต์นี้
ก็ต้องบอกตรงๆนะว่าขอบคุณมากๆเลยแต่ว่าการที่จะไปเช่าวิดีโอเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย
ครับ
วิดีโอแต่ละตอนเนี่ยกว่าจะมาได้รอคอยกันนาน
ครับ
ทั้งตัวคนดูทั้งตัวคนทำแล้วก็คนพากย์
วิดีโอมาไม่เท่าไหร่ต้องไปแข่งแย่งกับคนอื่นที่จะมาเช่าพร้อมกับเราด้วย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าสต็อกมันหมดปุ๊บเนี่ยต้องรอคิว
ใช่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 เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะได้ดูวิดีโอเนี่ยมันจะต้องเส้นใหญ่จริงๆ แล้วก็ต้องเป็นแฟนมวยปล้ำแล้วจะรู้ว่าเราจะต้องเช่าวิดีโอม้วนไหนม้วนไหนไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวไปเช่าซ้ำไงประมาณนั้น
ครับผม นะก็ขอบคุณที่
ขอบคุณมากๆเลย
ติดตามชมนะฮะมาคนที่ใจเกเรครับคุณใจเกเรโอ้ชื่อใจเกเรทุกครั้งทุกครั้ง
อะไรของมึง
เพลงใจเกเรไง
เออ
มีนัดหนึ่งน่าจะเอจเจอกับแรนดี้ออตันกดแบบดึงกางเกง ขึ้นมา
อืม
น้าติงพูดอ้าวใส่กางเกงในสายเดี่ยวด้วยผมนี่กากเลยน้าติงพูดไปทำไมเอจถึงต้องใส่กางเกง T-back หรือ G-string
มันต้องใส่จีสติงเพราะว่านักมวยปล้ำเนี่ยเขาจะนุ่งกางเกงขายาวไงรัดรูปแล้วถ้าเกิดว่าถ้าคุณใส่กางเกงแบบกางเกงในทั่วๆไปเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะเห็นขอบกางเกงใน
ข้ามีหลอกอะไรวะส่งอะไรมา
เออ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความเนียน
อืม
ในรูปร่างเขาก็จะใส่กางเกงแบบเป็นจีสติง
อืม อืม
ถ้าคุณไม่ใส่จีสติงเนี่ยคุณปล่อยให้มัน ย้วยไปมาเนี่ยพอเวลาคุณขึ้นเวทีปั๊บสาวๆจะร้องก๊ากเลยว่าเฮ้ยของคุณจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ครับ
หรือทิ่มลงนรกหรือชี้ขึ้นสวรรค์
แปลอ๋อหมายถึงชี้นี่คือนิ้วชี้ขึ้นไป
จะเจียวนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แหมมึง
ผมพูดกระเจียวออกสื่ออย่างนี้เลยเหรอฮะ
พูดได้ไหม
อ่ะพูดไป
เป็น
ไม่ใช่ก็ต้องบ้อกตรงเพราะนั้นเนี่ยการที่ใส่กางเกงในเนี่ยมันจะทำให้ปกป้องไว้ได้ส่วนหนึ่งเกิดอันตราย
โอ ครับ แล้วกางเกงในปกติอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่ามันจะให้ไม่เห็นรอยไงมันเหมือนกับเป็น Sportster อ่ะเป็นกระจับเล็กๆอ่ะแต่ถ้าคุณไม่ใส่เลยเนี่ย
โอ้โหนั้น
มันจะเวิ้งว้างกว้างใหญ่ฝืนฟ้าขนาดนักมวยปล้ำบางคนเนี่ยเรายังบอกเลยว่าโอ้โห
ครับผม เป็นคนเอียงซ้าย
วันนี้ พกข้าวห่อมาด้วยอะไรแต่บางคนเนี่ยกลัวจัดใส่กระจับมาเลย
ครับ
ใส่กระจับแบบนักมวยมาเลย
แข็งมาเลย
โอ้โหไอ้นั่นมาใช่ไหมโอ้โหไอ้นี่
3D เลยแทงตาตาแตก
มึงเดินมามึงชี้หน้าด่าพ่อเข้ามาแต่แรกนะอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรเงี้ย
นะ แล้วทำไมต้องใช้คำว่าสายเดี่ยวคุณไม่พูด G-string
คือกางเกงในที่ส่วนใหญ่ทุกคนจะเห็นเนี่ยอย่างโดยเฉพาะผู้ชาย
ครับ
เขาก็ใส่กางเกงในที่มันมีขอบ หนาๆหน่อยนะ
ครับ
ที่จะเป็นรูปร่างกางเกงลิงอ่ะ แต่ไอ้กางเกงอันเนี้ยมันจะเป็นสาย มันก็เหมือนกางเกงในสายเดี่ยว
อ๋อ
มันเหมือนใส่ผู้หญิงใส่เสื้อสายเดี่ยวอ่ะ
ครับจริงก็คือ G-string T-back อะไรก็แล้วแต่
เออนั่นแหละ
นะฮะคุณจอห์น ASD แล้วก็ SAD นะครับผมสมัยเด็กโชคดีไปเจอน้าติงที่วิดีโอสแควร์น้าเลยชวนไปถ่ายรายการน้าติงฮาร์ดคอร์ด้วยเพราะมันอยู่ใกล้ๆกัน
ถูกต้อง สร้างเรตติ้ง
ดีใจมากวันที่ไปถึงก็รออยู่ข้างหน้าห้องระหว่างที่ก้มหน้ารออยู่พอเงยหน้ามาเจอน้าต่อยเซมเบ้อีกวันนั้นฟินทั้งวันเลยงงเลยน้าต่อย
น้าต่อยอาจจะไปพากย์วิดีโอสแควร์ไง แต่จริงๆวิดีโอสแควร์เนี่ยนักพากย์การ์ตูนเนี่ยอาจจะสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นน้าต่อยแล้วก็ไกรวันแล้วก็
น้ำมนูน
น้ำมนูนหลายคนเนี่ยคือวิดีโอสแควร์เขาเอาทีมพากย์ช่อง 9มาประมาณนั้น
ครับ มาที่คุณต่อพงษ์หัสชูนะครับผมได้ยินเสียงน้าติงครั้งแรกสมัยเด็กๆครับ30 ปีได้แล้วร้านข้าวขาหมูแถวคลองเตยร้านนี้เปิดแต่มวยปล้ำไปประจำไม่แน่ใจว่าไปเพราะขาหมูหรือมวยปล้ำดูแล้วเอาไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนครับเจ็บตัวไม่พอโดนครูตีอีกโคตรอายฮ่าฮ่า
โธ่อย่าไปอายมวยปล้ำนะถ้าคุณไม่เล่นที่โรงเรียนเนี่ยคุณจะเป็นคนล้าหลังนะใช่ไหมคุณต้องทันสมัยดูมวยปล้ำอันนี้ไม่ต้องอายนะ
ยุคนั้นนะยุคนั้นนะ
ในยุคนั้น
ยุคนี้นี่อินดี้เลยนะมากันที่คุณเป้ายางดอยนะครับผม
เฮ้ยเป้ายางดอยปอย
ปอยยางเด้าโอ้โหตายแล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยางไปเด้าใครแล้วโอ้ สมัยก่อนนะอยากดูมวยปล้ำมากแต่ที่บ้านไม่มี UBC แต่เพื่อนที่โรงเรียนด้วยกันเนี่ยเขามี
อืม
เวลามาเรียนก็จะให้เพื่อนเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงใครชนะใครแพ้ใครได้แชมป์ใครเสียแชมป์อะไรอย่างนี้แล้วเราก็จินตนาการเอานะครับแม่งเป็นอะไรที่โคตรมีความสุขมากพอเล่าเสร็จเราก็จัดมวยปล้ำกันจริงๆที่หลังห้อง
อ่ะ อืม คือเด็กผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นกัน
ครับผม ครับ
ได้ท่ามวยปล้ำทั้งหลายนั่นแหละ ก็คุณมีชีวิตผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้ก็ถือได้ว่าปลอดภัยไร้กังวลนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังจะบอกว่ามวยปล้ำเขาก็ดูเฉยๆอ่ะอย่าไปเล่นกัน
ครับ
นะอันนี้ก็บอกตามตรงนะครับ
ครับมาที่คำถามสุดท้ายประจำคลิปนี้นะฮะ
อืม
คุณทหารรับจ้าง รักน้าติงมากเลยครับถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะเป็นมวยปล้ำให้น้าติงพาก
อืม
ผมอยากเป็นตัวโกงใส่หน้ากากไม่เน้นท่าแต่เน้นแนวอุปกรณ์ใช้อุปกรณ์ทุกชนิดที่หาได้สวมบทบาทโคตรโกงให้โลกจำรับรองมวยปล้ำในไทยดังแน่นอน
ไปสมัครเลยนะ
มีอยู่นี่มีอยู่
มีอยู่สองสมาคมเนี่ยเซตอัพกับสมาคมมวยปล้ำของเจ้ามิกกี้ลอเนี่ยนะก็ไปสมัครเลยนะครับเขาสอนด้วยนะเขาฝึกสอนมวยปล้ำด้วยก็สามารถไปฝึกแล้วก็สมัครได้นะครับ
ครับ พูดถึงคุณต่อพงษ์เมื่อกี้ที่บอกว่าไปดูมวยปล้ำพร้อมกินข้าวขาหมูเนี่ย นึกถึงเรื่องนึงอยากจะให้น้าติงเล่าให้ฟังหน่อย
ว่า
ความคลั่งไคล้ของชาติชาติหนึ่งที่คุณไปเห็นมวยปล้ำ ตอนนั้นคือไปเที่ยวเชียงรายหรือเชียงใหม่นะ
<laughs> เชียงราย
เชียงรายแล้วมันจะมีรอยดินแดนเขาเรียกว่าคาบเกี่ยวกันระหว่างไทยพม่าใช่ไหมครับไทยเมียนมา
ก็นี่ไงท่าขี้เหล็ก
เราก็อย่าไปดูเจดีชเวดากองปลอมน่ะเดี๋ยวคุณก็เล่าเจดีชเวดากองอ่ะเราก็เข้าไปใช่ไหมทีนี้ก่อนจะขึ้นไปดูเจดีเนี่ยเขาก็แวะกินข้าวแวะกินน้ำใช่ไหมมันมีร้านหนึ่งเว้ยเล่าที่ตอนนั้นเป็นไง
คืออย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคนขับรถเนี่ยคือเราเช่ารถไปเขาก็มีคนขับให้
ครับ
เขาก็จะบอกว่าไปตอนนี้ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าคนดูมวยปล้ำมันติดดูมวยปล้ำวันนั้นวันอาทิตย์
ครับผม
ก็ไปถึงปั๊บเนี่ยเงียบจริงๆเว้ยเนี่ยบอกแล้วถ้ามาวันอื่นนะคนมันจะเยอะเพราะว่ามันจะเป็นท่าขี้เหล็กอะคนก็มาซื้อของขายของอะไรกันน่ะ
ครับผม
แต่ตอนเนี้ยมีแต่คนเขาไปดูมวยปล้ำกันถ้าจะไปหาเนี่ยต้องไปหาที่ร้านขายน้ำ
อ่า
ร้านขายของเนี่ยเขาจะไปมุงดูพอจอดรถปุ๊บเราบอกเดี๋ยวไปเช็คเรตติ้งหน่อย
คือบอกอย่างนี้คนเยอะเต็มร้านแล้วดูมวยปล้ำมัน
ดูมวยปล้ำ
ทีวีมันมีอยู่ประมาณ 2-3 จอที่ในร้านเขาใหญ่ใช่ไหมฮะทุกคนเนี่ยมองมวยปล้ำข้าวเข้าข้าวไม่แดกน้ำไม่ดื่มนั่งอย่างเงี้ย
มองมวย ดูมวยปล้ำเชียร์มวยปล้ำแบบเชียร์มวยโลกเลยอ่ะ
แล้วเราฟังเสียงแล้วเสียง
แล้วน้าติงก็ลงมาจากรถบอกว่า
ไม่เสียงนี่เป็นเสียงใครพากย์
เสียงน้าติงเด็
เออ
ก็ทุกคนคือใครเนี่ยต้องฟังเสียงน้าติงเท่านั้น
เออ
ก็ลงไป
ครับผม
พอลงไปถึงปั๊บไม่มีใครสนใจเราเลย
เดินผ่านทีวีนะตรงใจตัดหน้าทีวีนะ
เดินตั้งใจผ่านตัดไปเลย
เออ
ไม่มีใครเลย
เออ
เอาว่ามันคงไม่ได้สนใจเราโค้กขวดหนึ่งน้ำแข็งด้วย
นี่พูดดังๆ
คือเสียงเราชัดเจนเอาโค้กเอาโค้กน้ำแข็งนะน้ำแข็งด้วยอย่าเอาแต่ดูมวยปล้ำโถ่เอ้ยอะไรเงี้ยแล้วก็พูด
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นจริง
แล้วไงต่อฮะ
ไอ้ข้างหลังสะกิด
อ๋อสะกิดคือจำน้าติงได้
ก็หันไปยิ้มอ่ะ
มั่นใจแล้วป่ะ
มันเอามือบอกมึงออกไปห่างๆบังกู
<laughs> คือเขาจำไม่ได้
ไอ้ จำไม่ได้
โอ้โห
เอาตังค์มาแล้วพูดไปมันก็ไม่สนใจเราก็ รับน้ำมาแล้วเดินขึ้นรถมาหิ้วถุงน้ำมา ไม่มีทักเลยน้ำ ไม่มีทักเลย
นี่ครั้งที่เปิดเสียงคุณ
เปิดเสียง
มวยปล้ำของคุณภาคด้วย
ก่อนหน้าที่จะมีมวยปล้ำก็มีน้าติง
เป็นหน้าคุณด้วย
hardcore
ครับผม
แล้วมันเดินมาสะกิดอย่างนี้หันไป
มั่นใจเลยมาแน่นอน
กะแจกลายเซ็นเลยไอ้อ้วนหลบไปบังกู
นั่นแหละนี่เป็นเรื่องตลกแต่คือความจริง
ไม่มีทักเลย
เรื่องจริงๆไม่แต่งผมก็อยู่ในเหตุการณ์
เขาไม่ได้จำเหตุผลเพราะว่า
เขาสมาธิ
เขาสนใจแต่มวยปล้ำ
ใช่เขาสมาธิโฟกัสไปที่มวยปล้ำอยู่น่าจะเป็น wrestlamania ด้วยถ้าเขาดูอ่ะน่าจะไม่ผิดอ่ะศึกใหญ่อ่ะศึกใหญ่เลยนะก็ประมาณนี้กับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีตอบคำถามแบบนี้มาเรื่อยๆใครที่อยากจะให้เราตอบคำถามก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะอย่าลืมนะครับกด
ไม่รู้อ่ะ
subscribe กดไลค์คลิปของเรานะครับก็อยากจะถึงแสนเร็วๆนะตอนนี้60,000แล้วนุ้ยอีก 40,000 เองโอ้โห
โอ้เหนื่อย
นะฮะยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมาตลอดนะยังไงก็ติดตามกันต่อในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ